คุณวิชัยจับพลัดจับผลูมาได้ยังไง ไอเนี่ยตอนนี้ทำโบชงโบชัวออกมาสวยงามมากเรื่องของ smart parking
ก็บังเอิญอย่างนี้ฮะ บังเอิญ เอ่อ ผมก็ตั้งใจว่า จะทำลิฟต์จอดเรือ
อ่านั่นคือจุดเริ่มต้น
อ่าเพราะผมรู้ว่ามันมีลิฟต์จอดรถ
อ่าฮะ ใช่
ผมก็ไปหาไอ้บริษัท ใหญ่บริษัทนี้บริษัทนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ที่เออ
จีน อ่าอยู่กวางเจา
ครับ
นะฮะ ไปถึงผมก็บอกผมจะมาจ้างคุณทำลิฟต์จอดเรือให้ผมได้ไหม
เออ
เพราะผมมี มีโรงแรมอยู่ติดแม่น้ำผมมีท่าเรือ
อืม ครับ
มีคนมาทางเรือแล้วเอาเรือมาฝาก
อืม
ให้จอดจอดริมน้ำเป็นแพเนี่ยผมไม่เอา
ครับ
มันอันตราย
เออ
นะผมยินดีที่จะลากขึ้นมาแล้วฝาก
อืม
นะฮะก็ให้เขาดีไซน์
ครับ
ไอ้ผู้จัดการที่เขามารับเรื่องเขาก็งงๆอยู่พักหนึ่งเขาโทรศัพท์
บอกเฮียมาผิดหรือเปล่านี่ <laughs> ผมทำผมทำลิฟต์รถยกรถได้เฮียเฮียมาผิดเจ้าเปล่า
ทำลิฟต์รถ ก็จิ้มจิ้มไปหาเจ้านายใหญ่เขา
ครับ
นายใหญ่เขาก็ลงมาคุยเองเลย
เออ
เขาก็งงๆอยู่
เออ
เฮ้ยนายคิดอะไรวะเขาคงปิ๊งอยู่ในใจอ่ะ
เออ อ่า
เออเว้ยกูลืมนึกเมืองจีนมี
อืมเรือเยอะแยะ
มีเรือเยอะแยะทำไมไม่ฝากเรือมั่ง
เออ ครับเออฮ่องกงฮ่องเกิงเนี่ยโอ้โห
ก็มันมันทำแต่ลิฟต์รถเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ได้ทำลิฟต์เรือ
ครับ
มันก็เลยสนใจงานของผม แล้วก็เรียก
เออ
engineer ระดม engineer มาเอามาคุยกับเฮียวิชัยหน่อยจะทำไงจะเอาไงเอาให้มันลงตัว
เออ ฮะ
เพราะว่าอันนี้คือต้นแบบนะ
เออ
engineer ทุกคนทำให้ดีที่สุดนะ
เออ
อ่าเขาก็กำชับลูกน้องเขา
ครับ
ใช่ไหมเราก็มาหนึ่งเที่ยวข้อมูลไม่พอเราก็กลับไปแล้วมาใหม่
อืม อืม
มาใหม่เที่ยวที่สอง
อ๋อเราต้องเป็นคนให้ข้อมูลเขาด้วย
เออมันมันมันต้องช่วยกันน่ะ
อ่า
นะเพราะเขาไม่เคยไงเขาก็ไม่กล้าการันตีใช่ไหมแต่เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาต้องทำให้ดี
ครับ เออ อ่าฮะ อืม อืม
ชื่อเสียงเขาเพราะรัฐบาล
ครับ
มองเขาอยู่ถ้าเองอะไรไม่ถูกต้อง
อ่า เออ
เองเองจะโดนยุบ
ใช่
เรื่องหุ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาเขาต้องทำอยู่ในกติกา
ใช่ใช่
นะ
เออ
เราได้เป็นเอเย่นของบริษัทที่มีมาตรฐานสูงอย่างเงี้ยเราก็สบายใจ
อืม ครับ
ถึงบอกว่าผมต้องตรวจโรงงาน
เออ
เดินดูโรงงานเขาก่อนเขามีเครื่องมือกี่ประเภท
เออ ครับ
เครื่องมือเลเซอร์ตัดเหล็กมีไหมเครื่องมือเอ่อเอ่อเรียกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะที่ไฮเทคไฮเทคหน่อย
อืม อ่าฮะ
นะจะต้องเจาะรูแบบชนิดเรียกว่าแม่นเป๊ะ
เออ
เพราะว่าเราซื้อเขาแล้วเลยเราต้องมาน็อกดาวน์ที่เมืองไทย
ครับ
รูทุกรูจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมด
อืมอืม
เขามาตรฐานถึง
ครับ
นะเราถึงกล้าสั่งเขาแล้วก็ช่วยทำลิฟต์เรือให้ก่อน
เออ อ๋อ
ลิฟต์รถผมเฉยๆผมจะจอดเรือ
ครับ
เขาบอกอยากกันนั้นเลยเฮียวิชัย
เออ
ผมขายลิฟต์รถไซส์เล็กให้คุณถูกๆอันหนึ่งแล้วอยู่
เออ
เป็นเอเย่นผมไหม
โอ้โห
อันนี้ไงที่มาของการที่
ทอดสะพานให้เลย
เออ
เออ
เขาอยากได้เราเป็นเอเย่นเขาบอกเอ้ยอยู่คิดเข้าท่าเว้ย
ครับ เออ
เรามาพูดเรื่องลิฟต์เรือแต่แต่มันให้เราเป็นเอเย่นลิฟต์รถ
อ่าฮะ เออ
เพราะมันเรื่องเดียวกัน
ครับใช่
สำหรับเขาเขาไม่ต้องเติมเงินซื้อเครื่องจักรเพิ่ม
เออ
ใช่ไหมขยายไซส์
ใช่
engineering ทำงานใช้สมองเท่านั้น
ใช่ เออ
ปุ๊บด้วยเหตุอย่างนี้เราก็ได้อานิสงส์เขาอยากได้เรา
อืม อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าอีกสองปีผมจะมาตั้งโรงงานในเมืองไทยนะอยู่ช่วยเป็นเอเย่นให้หน่อย
โอ้ อ่าฮะเท่ากับตอนนี้คุณวิชัยเป็นนำร่องให้เขา
อ่าเราก็นำร่องให้เขา
อ่าฮะอ๋อ
แล้วเราก็เป็นโชว์รูมให้เขา
ครับ
เราก็มีตัวอย่างลิฟต์เรือลิฟต์รถ
อืมอ่าฮะ
ใครสนใจอย่างนี้
ครับ
บ้านอยู่สมุทรสาครอยู่
เออ
ริมริมหาดหน่อยคุณอยากจะเป็น
ครับ
รับจอดเรือก็มาคุยได้มาดูตัวอย่าง
อ๋อโอ้โห
นะในเมืองจะจอดรถ
ครับ
มีพื้นที่น้อยไอ้นี่แหละเป้าหมาย
ฮะ เออ
พื้นที่น้อยๆไอ้นี่มันได้เปรียบเพราะคุณมาสร้างเป็นปูนสมมติว่าสร้างปูนห้าชั้นจอดหนึ่งร้อยคัน
ครับ อ่า อืม
คุณต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่
ครับ
แรมขาขึ้น
อ่า
ขาลง
ครับ
ขึ้นไปแล้วต้องวน
อืมอืม
วนนี่กิน กินผิวจราจรไปเท่าไหร่
ใช่
แต่ของผมเหมือนเหมือนน็อกดาวน์กล่องที่แข็งแรงแล้ว ยกรถเสียบก็
ก็คือเอารถเสียบเข้าไป
ยกรถแล้วก็เสียบเข้าไป
ในถาด
เสียบเข้าไป
เออ
คนไม่ต้องอยู่ข้างในนะ
อืมอืม
ติดกล้องไว้ใครขโมย
อืม อืม
อะไรเนี่ยเราเห็นหมด
ครับอืมอืม
แล้วก็ ทำเปลือกหุ้มซะหน่อยให้มันสวยงามกันฝนกันแดดหน่อย
ครับ อ่า
ผมว่ามันถูกเงินกว่าเกินครึ่งอ่ะ
เอออ่าฮะ อืม
ก็เป็นที่มาว่าเอ้ยอาชีพนี้น่าทำเว้ย
อืมอ่าฮะ
เราก็เอาก็เซ็นสัญญาเลย
อ๋ออันนี้
เซ็นสัญญาเป็นเอเย่นมันก็ฟลุกมาอย่างเงี้ย
อันนี้ ทัศนาจรจนได้เรื่องเลยทัศนศึกษาได้เรื่องแล้ว
อ่า ทัศนศึกษาน่ะจะมาเรื่อง
<laughs> ได้เรื่องอ่าฮะ
ที่ไม่ได้คาดคิด
เออครับ
แต่ มองดูแล้ว มันใช่มันคือธุรกิจที่เทรนด์ของประเทศไทยกรุงเทพนี่มันมาแล้ว
ครับ อืมอืม อืม
เพราะทุกคนที่ดินตารางตารางวาละเป็น
หลายแสน
เป็นล้านนะคุณไม่คุยแสนเนี่ยไม่ไม่คุณไม่ทันเกมแล้วคุณก็เป็น
หลายแสนเออ <laughs> เชย เชยใช่ไหม
<laughs> ครับก็แปลว่าคนนี้เนี่ยมีเยอะเพียงแต่ว่าเขาคิดยังไง
<laughs> อืมอ่าฮะเออ เพราะฉะนั้นไอ้คือคนที่ทำลานจอดรถเนี่ยแทนที่จะใช้พื้นที่กว้างๆก็ รับรถได้ได้แค่นั้นเอง
ใช้ใช้หนึ่งในสาม
เออ
แต่จอดได้จำนวนเท่ากัน
ใช่ใช่เออ
นะฮะเงินลงทุนก็
เออ
ครึ่งหนึ่ง
เอออ่าฮะ
ความปลอดภัย
อืม อันนี้ปลอดภัยกว่าเยอะ
ไม่ต้องกลัวกลัวคนฟ้องว่าของหายเพราะคุณเก็บตังค์เขาแล้วรถเขาขึ้นไปวนๆแล้วแล้ว
อืม อืม
วันหนึ่งของเขาหายเขาก็อ้าวยามคุณทำงานยังไงอ่ะ
อ่าฮะ เออ
แค่นี้ก็เหนื่อยอ่ะ
เออ อืม
แต่ของเราเนี่ยแน่นอน
ครับ
คุณเอารถเข้าไปเข้าไปในซองแล้วคุณต้องล็อกรถ
อืม ครับแล้วก็
เอากุญแจออกคุณออกมา
มอนิเตอร์จากกล้องวงจรปิด
อ่ามอนิเตอร์มันมีหมดไอ้นี่ก็ขึ้นไปเสียบช่องไหนไปฝากไว้ช่องไหน
อ่าฮะ อืม ครับ
ก็แค่นั้นเองแล้วคุณก็มีโค้ด
อ่าฮะ อืม
เวลาจะมาเอาคุณก็มารอสามนาทีก็ได้หนึ่งคัน
ครับ อ่าเออ
สามนาทีสี่นาทีอย่างมากสามนาทีก็ลงมาแล้ว
ครับอืม ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วสำหรับตรงนี้นะฮะ
มีตัวอย่างให้ดูพวกเราเป็นโชว์รูมแล้ว
อ๋อ ครับในชื่อ U-Flow Plus
แล้วก็เริ่ม ครับครับ
อันนี้จดทะเบียนใหม่เลย
จดทะเบียนใหม่เลย้
โอ U-Flow Plus นะฮะเป็นน้องใหม่ที่คุณวิชัยแจ้งเกิดมาเป็นลูกลูกคน
ฮะแต่แต่ต้องจดทะเบียนสามสิบล้านนะไม่ใช่น้อยๆนะ
คนใหม่ เหรอ
เอาต้องรับผิดชอบอ่ะ
อ๋อ
เพราะเราต้องรับผิดชอบ
อ่าฮะ
ต้องมีประกันภัยอะไรต่ออะไรเพราะว่าผู้ซื้อเขาก็อยากได้ความ
อ๋อ ครับ ครับ
เอ่ออะไรที่มันสมดุลกันนะ
อ่าฮะอ่า
จะมาอยากจะเอาถูกอยากจะเอาดีอยากจะเอาปลอดภัย
อ่าฮะ
ยูโฟพัทมีให้พร้อม
อ๋อ
มาคุยกัน
ครับเออฮะเออโอ้น่าสนใจอันนี้นะฮะ
แต่เราก็ต้องเหนื่อยหน่อยต้องติดตาม
ครับอ่าฮะ
After Sale Service เราก็ต้องจัดให้เขา
อืม อันนี้อันนี้ไม่ใช่นายหน้าแล้วเป็น authorized dealer <laughs> แล้วก็เดี๋ยวโรงงานจะมาตั้งนี่
พูดพูดพูดในแง่ว่าเราไม่ควักเงินตีเสาเข็มนั่นนะแค่นั้นนะคือเข้าใจว่าเงินห้าชุดผมไม่เอาด้วย
<laughs> อ่าฮะใช่ใช่ อ่าฮะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไร
<laughs> อันนี้โดนหนึ่งโดนสองมันก้มแก้มก้มแก้มอยู่ตรงนี้เรา
อ่า ครับ
เราค่าใช้จ่ายเราจ่ายไหว
ใช่ใช่ใช่อ่าฮะก็มองว่าอันนี้เป็นโอกาสใหม่ที่ที่คุณวิชัยมองเห็นแล้วก็มันก็กำลังกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดเนื่องจากว่าราคาที่ดินแพงขึ้นทุกวันอย่างที่คุณวิชัยบอกอ่าฮะ
แพงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
บนบนที่ดินขนาดราคาเดียวกันแต่คุณได้ได้ของที่ที่มันประหยัดกว่าอ่าฮะแล้วก็สร้างได้เร็วกว่า
เป็นสองสามเท่าอืมได้เป็นสองสามเท่าอืม
อ่าฮะ
save เวลา
ครับ
หนึ่งในสามใช้แค่หนึ่งในสามก็เสร็จ
เออ
ถ้าสร้างเป็นปูนตีเสาเข็มทำนู่นทำนี่คุณก็
เออ
หมดไปปีหนึ่งปีครึ่งแต่ถ้าใช้ระบบนี้
ครับ อืม อ่าฮะ อืม
เปิด แอล ซี แล้ว
ครับ
ระยะสั้นๆของมาถึงก็น็อกดาวน์
อ่า
น็อกดาวน์ก็ไม่เกินเดือนหนึ่งก็จบ
ครับก็คือวัดไซส์ กำหนดสเปค
คุยกันก่อน
เออ
กำหนดสเปคกันก่อน
เออแล้วก็โรงงานผลิตอยู่ที่เมืองจีนแล้วก็จะส่ง
อ่า ส่งมาส่งเรือมาทางเรือเราก็มาประกอบ
มา เออ อ่าฮะแล้วก็อนาคตอันใกล้นี้ก็จะโรงงานมาตั้งที่เมืองไทยเลย
ครับ
อ่าฮะ